หมดฤดูกาลของบ๊วยสดไปแล้วครับ แต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะกินบ๊วยเฉพาะที่แปรรูปแล้วใช่ไหมครับ ไม่ค่อยมีใครเห็นบ๊วยสดๆจากต้น วันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปกินบ๊วยสดๆที่ต้น และไปดูประโยชน์ดีๆของการทานบ๊วยกันครับ บ๊วยสดครับนี่เลย วันนี้แม็กซ์สดจากสวนพามาถึงต้นบ๊วยสดครับ ที่ดอยอ่างขางดูดิอุ้ยเต็มต้นเลยอะ เปรี้ยวปากเลยครับ โอ้โห นี่มีน้องแมลงด้วยนะ เห็นแมลงไหมเห็นแมลงไหมดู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 นี่นะครับ นี่จริงๆแล้วบ๊วยสดนะครับ ก็สามารถทานได้ แต่ทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อย่าทานเยอะ เพราะเขามีสารพิษนะครับ ถ้าทานในปริมาณที่มากอาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ เด็กเนี่ยจำไว้เลยนะไม่ควรเกิน 100 ลูกครับ ส่วนผู้ใหญ่ไม่ควรเกิน 300 ลูกครับ เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะมิกดาลินนะฮะ ถ้าทานในปริมาณที่มากๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นตัวออกซิเจนอะไรสักอย่างในร่างกายนี่แหละที่ทำให้เกิดกลายเป็นสารพิษนะครับ มา แต่เรากินไม่เยอะขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมาลองชิมดูนะบ๊วยสดจากต้น รสชาติจะเป็นยังไง นี่ มีใครเคยกินบ้างครับบ๊วยสดๆอู้ เขาจะมีความเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูตรงแสงนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูตรงแสงเห็นไหม เนี่ย คือเขาจะมีขน อ่อนๆนะครับ ของบ๊วยเนาะมาลองชิมกันนะ กรอบมาก เปรี้ยวมากด้วย แล้วก็ฝาดมากด้วย ต้องนี่ฮะ
อื้อฮือ
ก็เปลือกต้นมันกรอบ เปรี้ยวฝาด แต่ก็อร่อยนะ เหมือนกินมะยม <laughs> เดี๋ยวมาดูที่มันแบบว่า เป็น บ๊วยแก้มแดงดูตรงนี้ นี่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  นี่อันนี้บ๊วยแก้มแดงนะฮะมันเริ่มจะสุกแล้ว ดูดิ อู้สวยอ่ะ อันนี้แบบนี้สวย แบบนี้คือใกล้จะสุกแล้วนะครับพอเวลาจะสุกแล้วเขาจะเริ่มออกสีเหลืองๆครับ แล้วจะมีกลิ่นหอมมากกว่าสีเขียวเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวแม่กัดให้ดูนะ นี่ <laughs> ตาแจ้งมาก มา ชิม มีใครอยากกินบ้างครับบ๊วย เอาไปกินสดๆก็ได้ แต่ตอนนี้คนนิยมเอาไปทำอะไรดอง ดองครับ จริงๆแล้วก็มีประโยชน์เยอะด้วยนะตัวบ๊วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูสรรพคุณของบ๊วยกันดีกว่านะครับนี่ไปดูเลย
ปกติคนญี่ปุ่นจะทานบ๊วยก็ต่อเมื่อแปรรูปแล้วครับ อย่างเช่น น้ำเชื่อมบ๊วยครับเหล้าบ๊วยหรือบ๊วยดองเค็มครับ คนญี่ปุ่นจะไม่นิยมทานบ๊วยสดเนื่องจากในบ๊วยสดมีสารที่ชื่อว่าอะมิกดาลิน เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนครับจนกลายเป็นสารพิษที่เรียกว่ากรดไฮโดรไซยานิกครับ หากรับประทานในปริมาณที่มากเนี่ยก็จะเกิดอันตรายต่อร่างกายครับ อย่างที่แม็กได้พูดไปตั้งแต่ในคลิปแล้วนะครับ เด็กเนี่ยไม่ควรเกิน 100 ผลครับ และผู้ใหญ่ไม่ควรเกิน 300 ผลครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ถ้าแพ้มากก็อาจจะเกิดอาการเร็วหน่อย ดังนั้นก่อนจะทานนะครับก็ควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ แต่บ๊วยเมื่อแปรรูปแล้วนะครับ จริงๆแล้วเขามีประโยชน์ต่อร่างกายที่สูงมากๆครับ ยกตัวอย่างเช่นการทานบ๊วยสดเพียงผลเดียวเนี่ยจะได้รับแคลเซียมและธาตุเหล็กสูงกว่าแอปเปิล4 เท่าเลยครับ ประโยชน์ข้อนี้เนี่ยสาวๆชอบแน่นอนครับ ในบ๊วยเนี่ยอุดมไปด้วยกรดซิตริกและกรดมาลิกครับ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกาย แต่ถ้ากินบ๊วยเชื่อมนี่ก็ไม่น่าจะช่วยไหม <laughs> นอกจากนี้นะครับบ๊วยยังช่วยส่งเสริมให้เจริญอาหารครับ และยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นลำไส้ทำให้ขับถ่ายดีด้วยครับนะครับยังช่วยทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้นครับ
บ๊วยดอง
คนญี่ปุ่นนิยมทานบ๊วยดองก่อนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับเพื่อป้องกันอาการเมาค้างและในบ๊วยดองนะครับประกอบไปด้วยกรดไพรูริกครับซึ่งมีผลทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้นครับและในบ๊วยนะฮะยังมีวิตามิน E ครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอความแก่ครับสำหรับบ๊วยสดคือหมดฤดูกาลไปแล้วใครยังไม่ได้ทานใครยังไม่ได้กินก็เสียใจด้วยครับแต่หาบ๊วยแปรรูปได้ค่อนข้างเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับก็ไปลองซื้อทานกันดูนะว่าชอบแบบไหนฮะส่วนตัวแม็กเนี่ยชอบบ๊วยดองเค็มครับคลิปหน้าแม็กจะพาไปกินผลไม้อะไรจะไปดูสรรพคุณของผลไม้อะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนรักคนดูทุกคนนะครับจุบุจุบุจุบจุบ